ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 567 แยกกันเถอะ วันรุ่งขึ้นหยวนหยงอี้ไม่ได้ออกมากินข้าวเช้า ตอนที่กินข้าวเช้าหยวนชิงหลิงถามอาซี่อาซี่จึงพูดแบบหลีกเลี่ยงปัญหาสำคัญว่าเมื่อคืนพี่สาวร้องไห้ทั้งคืนวันนี้ไม่มีแรงพอ ก็เลยจะไม่ลุกออกมากินข้าวเช้าแล้ว สีหน้าของอ๋องชีถึงกับเปลี่ยนไปทันทีทำไมล่ะ อาซี่มองเขาพูดด้วยน้ำเสียงไม่สู้ดีว่าสาเหตุเพราะอะไรเจ้าไม่รู้หรอกหรือ อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงกวาดสายตามองไปที่เขาแล้วถามขึ้นพร้อมกันว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋องฉีไม่ตอบนั่งเซ่ออยู่ที่นั่นครู่หนึ่งจึงพูดขึ้นอย่างเฉยชาว่าไม่มีอะไรหรอก นางบอกว่านางจะไปจากจวนอ๋องฉี นางอยากไปก็ให้นางไปเถอะ นางบอกแล้วว่าไม่ช้าก็เร็วนางก็จะไปอยู่ดี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ไปช้าไม่สู้ไปเร็วหลีกเลี่ยงไม่ให้ต่างคนต่างก็ต้องทุกข์ใจด้วย พูดจาเพ้อเจ้ออะไรของเจ้านี่เจ้าไม่คิดจะเหนี่ยวรั้งนางเอาไว้สักหน่อยเลยหรืออยู่เหวินเฮาพูดอย่างโกรธเคือง อ๋องชียิ้มอย่างขมขื่นหันไปมองอยู่เหวินเฮาเหนี่ยวรั้งอะไรล่ะไม่ว่าข้าจะอธิบายเท่าไหร่นางก็ไม่ฟัง เอาแต่ดันทุรังถามว่าในใจข้ายังมีชูหมิงช่วยหรือไม่ เช่นนั้น เจ้าก็บอกนางไปว่าไม่มีก็ได้แล้วไม่ใช่หรืออยู่เหวินเฮาพูดอย่างฉุนเฉียวผู้หญิงถือสาเรื่องแบบนี้มากสาบานกับนางเลยก็ได้ว่าในใจเจ้าไม่ได้คิดถึงตั้งนานแล้วก็สิ้นเรื่องเมื่อก่อนเจ้าเคยปฏิบัติต่อชูหมิงช่วยราวแก้วตาดวงใจขนาดนั้น นางย่อมถือเรื่องนี้มาใส่ใจอย่างแน่นอน เจ้าในฐานะผู้ชายควรมีความรับผิดชอบต้องรู้จักทำให้นางรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสบายใจนั่นถึงจะถูกต้อง อ๋องชีส่ายหน้าข้าโกหกนางไม่ได้มีบางคำที่ข้าไม่อาจพูดออกไปโดยฝืนต่อมโนธรรมในใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องพูดกับนางยิ่งไม่อาจโกหกได้แม้เพียงครึ่งคำ อยู่เหวินเฮาสูดลมหายใจเข้าจนลึกสุดปอดหันไปมองหยวนชิงหลิงด้วยสีหน้างุนงงข้าฟังผิดไปหรือไม่เขาพูดเรื่องบ้าบออะไรออกมา หยวนชิงหลิงพูดอย่างเรียบเฉยว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถโกหกได้ เพราะว่าในใจเขายังคิดถึงคำนึงหาชูหมิงช่วยอยู่ ผุดลุกขึ้นยืนหันหน้ากวาดสายตาไปรอบห้องแต่ไม่เห็นอะไรที่พอจะจับคว้าขึ้นมาได้ จึงยกเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่เมื่อครู่ขึ้นมาด้วยมือข้างหนึ่งแล้วร้องตะโกนเสียงดังว่าวันนี้ข้าจะตีตัวไร้ประโยชน์อย่างเจ้าให้ตาย พูดพลาง ก็ขว้างเก้าอี้นั้นเข้าไปใส่อ๋องฉีทันที ที่ประตูหน้ามีคนคนหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วคว้าคอเสื้อของอ๋องฉีแล้วดึงออกไปแล้วใช้ตัวเองไปบังข้างหน้าเพื่อรับการโจมตีแทน เมื่อเก้าอี้ร่วงลงบนพื้นก็เห็นว่าบนใบหน้าของนางมีเลือดไหลอาบ อาซีพุ่งเข้าไปข้างตัวนางเพื่อช่วยพยุงทันทีพูดอย่างร้อนใจว่าพี่สาว หยวนหยงอี้ยิ้มด้วยสีหน้าซีเซียวไม่เป็นไรผู้ฝึกวรยุทธ์อย่างพวกเรากับแค่บาดแผลแค่นี้จะนับเป็นอะไรได้ เข้าไปช่วยอาซี่พยุงหยวนหยงอี้ไปรักษาบาดแผลก่อนจะจากไปก็เหลือบสายตาไปมองอ๋องฉี เมื่อครู่นี้เขาโกรธสุดขีดแล้วตอนที่เขาเห็นว่าหยวนหยงอี้พุ่งเข้ามาเก้าอี้ก็ถูกขว้างออกไปแล้ว ก็โกรธจนไฟโทสลามไปทั่วทุกอนูรูขุมขนเจ้าตายแล้วหรืออย่างไรมัวยืนเซ่อทำอะไรอยู่ได้ ตอนนี้เองที่อ๋องชีฟื้นคืนสติจากความตกใจขึ้นมาได้พอนึกถึงสภาพที่นางเลือดไหลอาบหน้าก็รีบวิ่งเข้าไปทันที อาการบาดเจ็บของหยวนหยงอี้ไม่น่าเป็นห่วงนักตอนที่อ๋องชีเข้ามาหยวนชิงหลิงได้ห้ามเลือดกับฆ่าเชื้อให้นางเรียบร้อยแล้วตอนที่เก้าอี้ถูกขว้างออกไปมันไปกระแทกใส่หน้าผากกับหนังหัวจนเลือดไหล แต่อาการบาดเจ็บภายนอกนั้นไม่น่าเป็นห่วงหยวนชิงหลิงกลับกังวลเกี่ยวกับสมองที่อาจถูกกระทบกระเทือนมากกว่าเพราะจะอย่างไรตอนที่เจ้าห้าออกแรงขว้างเก้าอี้เมื่อครู่นั้นก็ไม่ใช่เบาๆเลย อ๋องชีมายืนอยู่ตรงหน้าหยวนชิงหลิงถอนหายใจเบาๆเสียงหนึ่งแล้วหยิบผ้าขนหนูเปียกมาเช็ดเลือดบนใบหน้านางพูดอย่างปวดใจว่าเจ้าแค่ดูพี่ห้าตีข้าอย่างเดียวก็พอแล้วทำไมต้องช่วยข้าด้วยตัวเองต้องมาบาดเจ็บขนาดนี้มันคุ้มกันแล้วหรือ หยวนหยงอี้พูดเบาๆว่าข้าชินแล้วล่ะ คำพูดประโยคที่ว่าชินแล้วนั้นทำให้ในใจอ๋องฉีรู้สึกเจ็บแปลบเหมือนถูกมีดแทงนางเป็นแบบนี้เสมอไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะคิดถึงเขาก่อนคอยปกป้องเขาทุกอย่างตลอด1 ปีที่ผ่านมามันกลายเป็นความเคยชินของนางไปแล้วจริง ฮ่าฮ่า เขาอยากจะพูดโพล่งออกไปให้ชัดๆว่าอยากให้นางอยู่ต่ออยากให้อยู่ข้างกายเขาต่อไปเขาอาจทำให้คนอื่นผิดหวังได้แต่ไม่อาจทำให้นางผิดหวังได้ แต่เมื่อคำพูดมาถึงปากเขาก็ยังกลืนมันกลับลงไปอดกลั้นไว้ไม่ยอมพูด เขาไม่รู้ว่าตัวเองหุนหันพลันแล่นไปชั่วขณะหรือไม่ ถึงขั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อชูหมิงช่วยในตอนนี้เหมือนเป็นเขยแต่งเข้าไปแล้ว เขาอยากอธิบายให้ชัดเจนหวังว่าตัวเองจะมีเหตุผลมากพอจนสามารถไปพูดกับนางได้อย่างเต็มปากเต็มคำและไม่หลงเหลือความรู้สึกผิดในใจแม้แต่น้อย มือของเขาค่อยๆหนักอึ้งจนทิ้งลงข้างตัวไป แววตาของหยวนหยงอี้ก็ค่อยๆมืดทะมึนหม่นแสงลงไปเช่นกัน ประโยคที่ว่าชินแล้วประโยคเดียวทำให้แม้แต่ตัวนางเองก็แทบจะร้องไห้ออกมาเหมือนกัน นางคาดหวังว่าเขาพูดอะไรออกมาบ้างอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ไม่พูดอะไร หยวนหยงอี้พูดเสียงเบาว่าเจ้าออกไปก่อนเถอะอีกเดี๋ยวข้ายังต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกเสื้อตัวนี้มันเปื้อนเลือดไปหมดแล้ว ส่งเสียงขานรับเสียงหนึ่งแล้วหันไปมองหยวนชิงหลิงจากนั้นค่อยหันไปมองอาซี่อีกทั้งสองคนต่างก็กำลังยุ่งอยู่กับการรักษาแผล จากในส่วนลึกสุดของหัวใจจากนั้นก็มองหยวนหยงอี้อย่างลึกซึ้งแวบหนึ่ง ทันทีที่เขาหันหลังน้ำตาของหยวนหยงอี้ก็ไหลลงมาทันที หลังจากล้างมือเสร็จก็นั่งลงตรงหน้านางแล้วกุมมือทั้งสองข้างของนางไว้ใหญ่อี้เจ้าชอบเขาจริง ฮ่าฮ่า แล้วพูดด้วยเสียงสะอื้นว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย แต่พอได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนานเข้าก็ไม่รู้ว่าใจข้ามันหวั่นไหวไปตั้งแต่เมื่อไหร่พอมารู้ตัวอีกทีก็เป็นแบบนี้ไปเสียแล้ว เจ้าจะไปจริง ฮ่าฮ่า น้ำตาก็ไหลออกมามันไหลไปผสมกับเลือดจนเปื้อนเป็นทางทำให้นางมีสภาพเหมือนแมวหน้าลายที่ดูน่าสงสารมากตัวหนึ่งอย่างไรอย่างนั้นพี่หยวนถ้าเป็นเจ้า อยู่แยกกันชั่วคราวสมองเขาเลอะเลือนสับสนต้องให้เจอความเจ็บปวดจากการสูญเสียเท่านั้น ข้าอิจฉาเจ้ากับรัชทายาทจริงๆทั้งที่เป็นพี่น้องกันแท้ๆอันที่จริงสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือหัวใจของเจ้าห้าเข้มแข็งกว่าเขาชัดเจนกว่าเขาและเข้าใจมากกว่าเขา ทันทีที่ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการแล้วด้วยนิสัยของเจ้าห้าจะไม่มีการเยินเยออึดอัดอะไรทั้งสิ้น เมื่อคิดถึงตรงนี้หยวนชิงหลิงก็รู้สึกผิดที่เมื่อวานมัวนึกสงสัยจนพานไปโกรธเขายังดีที่เมื่อคืนนี้ได้ชดเชยให้เขาไปแล้ว อาซี่พูดอย่างโกรธเคืองว่าหลังจากกลับไป เราไปขอให้ท่านย่ากราบทูลฮองเฮาเรื่องหย่ากันเถอะ จากนั้นค่อยหาสามีใหม่ให้พี่สักคนให้เขาไปนั่งเสียใจภายหลังอยู่คนเดียวเสียให้เข็ด หยวนหยงอี้กลอกตาใส่น้องสาวข้าเคยแต่งงานมาก่อนเจ้าคิดหรือว่าจะแต่งออกไปได้ง่ายๆขนาดนั้นน่ะ อาซี่พูดเสียงสูงปรีดว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะแต่งไปเป็นภรรยาของพ่อไม่เมียตายก็ยังได้นี่ ส่วนมากอาจอายุเยอะไปหน่อยถ้ายังไม่ได้อีก ข้าจะไปขอให้สวีอีแต่งกับพี่เอง หยวนหยงอี้ถึงกับหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกไม่เอาหรอกสวีอีน่าจะว่าไป เจ้าจะไปขอให้สวีอีช่วยสวีอีจะยอมฟังเจ้าหรือ อาซี่พูดอย่างภาคภูมิใจว่าสวีอีต้องฟังข้าแน่ ตอนนี้เขาทำให้ข้าโกรธอยู่ถ้าอยากให้ข้ายอมยกโทษให้เขาเขาก็ต้องฟังข้า หยวนชิงหลิงหัวเราะทำไมข้ากลับได้ยินมาว่าเป็นสวีอีต่างหากที่กำลังโกรธเจ้าอยู่ล่ะ ตอนนี้เขาไปพลธนาจนทั่วโลกแล้วกระมังว่าเจ้าเป็นคนปากมากสวีอีเป็นคอใจแคบเสียด้วยน่ากลัวว่าคงยังไม่ยอมยกโทษให้เจ้าในเร็วๆนี้แน่ อาซี่ปิดปากแอบหัวเราะไม่ต้องกลัวหรอก สวีอีน่ากล่อมง่ายจะตายแค่สรรเสริญเยินยอเขาสักสองสามคำ เขาก็จะมีความสุขจนหางกระดิกเสียจนแทบลอยขึ้นฟ้าได้แล้ว กระทั่งความเกลียดชังที่ฆ่าบุพการี ก็ยังสามารถสลายหายไปได้ดั่งน้ำแข็งละลายเลยเชียวล่ะ เจ้าช่างรู้จักสวีอีดีจริงๆนะหยวนหยงอี้มองอาซี่อย่างครุ่นคิด ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียน568ใจเจ้าปรารถนาอะไร อาซี่ขมวดคิ้วมุ่นใครไม่เข้าใจสวีอีบ้างล่ะคนอย่างนั้นเข้าใจได้ไม่ยากหรอก ก็แค่คนโง่เง่าคนหนึ่ง หยวนหยงอี้ยิ้มแล้วพูดว่าดูดูไปแล้วเหมือนว่าเรื่องแต่งงานของเจ้าจะมีวี่แววแล้วล่ะ หยวนชิงหลิงมารู้ตัวทีหลังหันไปมองอาซี่ด้วยความประหลาดใจเจ้ากับสวีอี อาซี่เป็นเบื้อใบไปครู่หนึ่งหน้าแดงด้วยความเขินอายกระทืบเท้าด้วยความโกรธพี่สาวเจ้าพูดจาเหลวไหลอะไรกันข้ากับสวีอีจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรเขาก็แค่คนโง่คนหนึ่งข้าไม่มีทางต้องตาคนโง่ได้หรอก คนโง่สิดีซื่อสัตย์ใจแข็งเปิดใจยอมรับคนเพียงคนเดียวทั้งยังดีกับคนเพียงคนเดียวหยวนหยงอี้พูดอย่างจริงใจและตรงไปตรงมา จากนั้นก็มองไปที่หยวนชิงหลิงพี่หยวน เจ้าว่าจริงหรือไม่ หยวนชิงหลิงไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องของสวีอีกับอาซี่มาก่อนเลยจริงๆพอตอนนี้ได้ยินหยวนหยงอี้พูดก็ยิ้มหวานเต็มใบหน้านั่นสิถ้าแต่งให้สวีอีจริงๆล่ะก็ ชีวิตนี้คงจะเรียบง่ายมากทีเดียว แต่ฮูหยินใหญ่จะยอมรับสวีอีได้หรือภูมิหลังครอบครัวของสวีอี ตระกูลหยวนเป็นตระกูลทหารที่มีอำนาจและโดดเด่นแม้จะบอกว่าภูมิหลังทางครอบครัวของสวีอีจะไม่ได้แย่แต่ในสายตาของผู้มีอำนาจบารมีมันก็ดูยาจกไปหน่อยจริง ฮ่าฮ่า อีกทั้งคอยติดตามอยู่ข้างกายเจ้าห้าแม้ว่าจะได้ชื่อว่าเป็นมือขวาแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความโดดเด่นให้เห็นมากนัก หยวนหยงอี้ยิ้มพลางพูดว่าท่านย่าไม่สนใจภูมิหลังของครอบครัวหรอก ขอแค่เป็นคนดีก็พอแล้ว หยวนชิงหลิงอดชื่นชมในใจไม่ได้ฮูหยินใหญ่ช่างเป็นคนใจกว้างและโปร่งใสยิ่งนัก อาซี่ได้ยินที่พวกนางพูดเหมือนจะเริ่มหลุดประเด็นมากขึ้นเรื่อยๆก็โกรธจนใบหน้าแดงก่ำกระทืบเท้าอย่างไม่พอใจแล้วหันหลังจากไป หยวนหยงอี้กับหยวนชิงหลิงต่างเก่งหัวเราะขึ้นมาตระกูลหยวนมีเด็กสาวที่กำลังเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวแล้วสิ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของหยวนหยงอี้เดิมทีแผนการที่ว่าจะไปพายเรือที่ทะเลสาบกับหยูเหวินเฮาจึงต้องมีอันล่าช้าออกไป แต่ในเมื่อมาถึงซีโจวแล้วหยูเหวินเฮารู้สึกว่าเขาควรไปภูเขาหมื่นพุทธเสียหน่อย ภูเขาไม่ใหญ่แต่มีข้อดีที่สูงดูแปลกตาและงดงามโดดเด่น รวมถึงผู้แสวงบุญจากทั่วทุกมุมของเป่ยถังคนที่ท้อแท้คนที่สมหวัง จะมีพระพุทธรูปตลอดเส้นทาง คนที่มากราบไหว้บูชาสามารถกราบไหว้ได้ตลอดเส้นทางที่เดินขึ้นไปคนที่ศรัทธาอย่างแรงกล้ามาก ภูเขาหมื่นพุทธแห่งนี้ตอบสนองต่อทุกคำขอไม่ว่าจะเป็นคำขอเรื่องอนาคตขอเพื่อวงตระกูลขอเพื่อให้ได้เจอเนื้อคู่ไปจนถึงขอให้มีลูกคนที่เชื่อถือศรัทธาหลายคนได้รับสิ่งที่ปรารถนาหลังจากมาอธิษฐานขอพรดังนั้นผู้ที่มาทำบุญจุดธูปขอพรที่นี่จึงมีมากมายสถานที่ก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อย ดังนั้นในตอนที่รถม้ามาถึงตีนเขาหมื่นพุทธหยวนชิงหลิงก็อดถามไม่ได้ว่าพายเรือกับไหว้พระเจ้าเลือกไหว้พระจริงๆหรือนี่เจ้าเริ่มจะทำให้คนคาดเดาไม่ได้ไปทุกที อยู่เหวินเฮาลืมตาขึ้นในตาเป็นประกายวาบวับราวกับแสงดาวจะให้ทำอย่างไรได้ล่ะในบ้านมีศพยืมร่างคืนชีพอยู่อย่างไรก็ต้องมาอธิษฐานขอให้ทุกสิ่งคุ้มครองแบบรอบด้านนั่นล่ะ คำตอบนี้เป็นอะไรที่เหนือคาดมากหยวนชิงหลิงจับมือเขาลงจากรถมาแล้วพูดว่าอาศัยความช่วยเหลือจากทุกสิ่งรอบด้านจะช่วยคุ้มครองอะไรข้าได้ล่ะ ไม่สำคัญว่าจะคุ้มครองหรือไม่ข้าก็ภาวนาแค่ขออย่าให้วิญญาณของเจ้าของร่างเดิมกลับมาพัวพันจนไล่ให้เจ้ากลับไปก็พออยู่เหวินเฮาพูด หยวนชิงหลิงยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าจะกลับมายึดคืน ก็ให้เขายึดคืนไปเถอะเดิมทีข้าก็เป็นแค่ผู้ที่บุกรุกมาครอบครองบ้านของผู้อื่นอยู่แล้วถ้าเจ้าของกลับมา พวกเจ้าก็ถือว่ามีชะตาได้กลับมาเป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้ว อยู่เหวินเฮาเหยียดมือใหญ่ออกไปรัดรอบเอวของนางหมับพูดอย่างดุดันว่าถ้าเจ้าพูดประโยคนี้ให้ข้าได้ยินอีกเป็นครั้งที่สองหลักก็ข้าจะผลักเจ้าลงไปจากยอดภูเขาหมื่นพุทธเลยคอยดู หยวนชิงหลิงแลบลิ้นปลิ้นตาใส่แรกดูอะไรขนาดนี้นะทำข้าตกใจแทบตายแล้ว อยู่เหวินเฮาพ่นลมหายใจพูดอย่างไม่พอใจว่าเจ้าต่างหากที่ทำให้ข้าตกใจแทบตายแล้วหยวนชิงหลิงคนเดิมนิสัยน่ารังเกียจน่าขยะแขยงถึงขนาดนั้น เจ้าอยากให้นางกลับมาจริง หาฮานารึ ทั้งคู่เดินไปข้างหน้าหมันเอ๋อกับสวีอีเดินตามอยู่ข้างหลังเดินทิ้งระยะห่างจากกันช่วงหนึ่งจึงได้ยินไม่ค่อยชัดนักว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกัน จู่ๆอยู่เหวินเฮาก็ถามขึ้นว่าจริงสิเดิมทีหน้าตาของเจ้าเป็นอย่างไรหรือ หยวนชิงหลิงยกมือขึ้นลูบใบหน้าตัวเองแล้วพูดว่าก็พอ ฮาฮากันนะแต่สูงกว่านางนิดหน่อยแก่กว่าหน่อย แต่ก็มีสมองมีสติปัญญากว่าหน่อย สติปัญญามันคืออะไรอยู่เหวินเฮาจับมือนาง ลมภูเขาพัดโชยเอื่อยแฝงมาด้วยความเย็นสบายของช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจเป็นพิเศษ ก็คือคนที่ดูแล้วมีวัฒนธรรมมีความรู้มากมายหยวนชิงหลิงตอบ อ๋อคนที่เหมือนเจ้าหวางเขาขมวดคิ้วแต่เจ้าหวางดูแล้วหน้าตาไม่น่ามองอย่างเห็นได้ชัด นี่เห็นได้ว่าคำว่ามีสติปัญญาไม่ใช่คำที่มีความหมายเชิงบวก หยวนชิงหลิงร้องหาขึ้นมาเสียงหนึ่งเจ้าหวางยังนับว่าหน้าตาไม่น่ามองหรืออย่างน้อยเขาก็ดูดีกว่าแม่ทัพหลู่มังอยู่มากนะ รูปโฉมของพี่ซูหลงนั้นถือว่าโดดเด่นที่สุดแต่งกายด้วยชุดสีขาว อยู่เหวินเฮาเชิดหัวชูคอราวพ่อไก่พันพูดอย่างลำพองใจว่าถ้าพูดกันในแง่ของรูปโฉมละก็ย่อมไม่มีทางเทียบค่าได้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่งัดข้อเลยแม้แต่น้อยนั่นสินะรัชทายาทของข้ามีรูปโฉมสง่างามโดดเด่นไม่มีใครเทียบได้ในใต้ล่าจริง พูดพลางนางก็เอียงหน้าไปมองเขาการแต่งกายของเขาในวันนี้ช่างสง่าน่ามองมากจริง ฮ่าฮ่า ดวงตาเปล่งประกายดุจดั่งดวงดาวจรัสแสงเจิดจ้ามุมปากมีรอยยิ้มจางๆราวกับพระจันทร์โค้งกว้านสีทองทำให้เขาดูหล่อเหลางามสง่าหรูหรา เป็นคนที่เหมาะสมกับคำว่าสามีในอุดมคติจริง ฮ่าฮ่า จิตใจเบิกบานสบายตาสบายใจ ดวงตาปรากฏแววชื่นชมโดยไม่รู้ตัวอยู่เหวินเฮามองในตาส่วนลึกของนางยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจมากขึ้นไปอีกไม่ได้สนใจเลยว่ามีผู้คนมากมายรอบตัวเขากำลังเดินขึ้นเดินลงภูเขากันขวักไขว่ อีสวีอีมองเห็นจากระยะไกลก็อดส่งเสียงร้องอุทานด้วยความรังเกียจออกมาไม่ได้ อยากตายหรืออยู่เหวินเฮาหันหน้าไปจิกสายตามองเขาอย่างดุดัน ใบหน้าที่ถูกต่อยเมื่อคืนยังคงเป็นสีดำไปแถบหนึ่งเป็นสีเขียวไปแถบหนึ่งเขารู้สึกว่าตัวเองในช่วงนี้สมควรจะรู้จักสงบปากสงบคำเสียหน่อย หยวนชิงหลิงร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแม้ว่าทางขึ้นเขาจะไม่นับว่าสูงชันอะไรแต่หลังจากเดินไปได้ราวๆหนึ่งก้านธูป โชคดีที่วันนี้มีเวลาทั้งวัน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รีบร้อนชมทิวทัศน์บนภูเขาไปตลอดทางค่อนข้างตามอำเภอใจไม่น้อย แม้ว่าอยู่เหวินเฮาจะบอกว่ามาไหว้พระแต่ตลอดเส้นทางที่เดินผ่านมีผู้คนมากมายตามสองข้างทางที่พากันกราบไหว้พระอย่างแข็งขันแต่เขากลับเดินยาวไปตลอดทางไม่ได้หยุดเพื่อเข้าไปจุดธูปไหว้พระที่จุดไหนเลย หยวนชิงหลิงถามเขาว่าเจ้าไม่ไปไหว้พระหน่อยหรือทำไมข้าไม่เห็นเจ้าไหว้พระองค์ไหนเลยล่ะ อยู่เหวินเฮาตอบว่าไม่ต้องรีบร้อน พวกเราไปถึงยอดเขาก่อนค่อยไหว้บนยอดเขามีหยวนสื่อเทียนจุนประดิษฐานอยู่ถ้าจะไหว้ต้องไหว้องค์ที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุดสิ หยวนชิงหลิงนึกสงสัยขึ้นมาทันทีเมื่อครู่นี้ข้าเฝ้าดูมาตลอดทาง ทั้งหมดนี้เป็นเทพเจ้าลัทธิเต๋ารวมทั้งหยวนสื่อเทียนจุนเองก็เป็นเทพเจ้าลัทธิเต๋าด้วยไม่เห็นมีพระของศาสนาพุทธเลย ทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าภูเขาหมื่นพุทธแทนที่จะเป็นภูเขาหมื่นเทพล่ะ อยู่เหวินเฮาอธิบายว่าเจ้าลองเงยหน้ามองขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้สิดูเหมือนพระภิกษุผู้นั่งสมาธิอยู่หรือไม่แล้วลองดูภูเขาที่อยู่รอบตัวเจ้าสิเหมือนพระหลายๆรูปกำลังนั่งรวมกันเพื่อฟังพระไตรปิฎกอยู่หรือไม่ หยวนชิงหลิงเงยหน้ามองขึ้นไปเห็นแค่ยอดภูเขาที่มีลักษณะกลมๆแต่ดูโล้นๆเมื่อพิจารณาดูอย่างละเอียดก็ดูเหมือนศีรษะของพระภิกษุจริงๆเมื่อมองดูส่วนที่ยื่นออกมาของเชิงเขาก็มีลักษณะเหมือนนิ้วมือของพระที่พนมนิ้วทั้ง10เข้าไว้ด้วยกันมองไปรอบๆทุกด้านก็เหมือนกับที่เขาพูดจริงๆมีบรรดาพระภิกษุสามเณรน้อยนั่งอยู่บนพื้นฟังการสวดมนต์ของพระพุทธเจ้าเมื่อตระหนักได้จึงร้องอุทานขึ้นว่าที่แท้ชื่อนี้ได้มาเพราะรูปร่างลักษณะของภูเขานี่เอง ข้ายังนึกไปว่าบนเขาลูกนี้จะเป็นพระพุทธรูปทั้งหมดเสียอีก อยู่เหวินเฮาบีบมืออันอ่อนนุ่มราวกับไร้กระดูกของนางแล้วพูดว่าไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าก็ดีหรือพระพุทธเจ้าก็ดีขอแค่สามารถคุ้มครองเจ้าได้สามารถให้เจ้ายังอยู่เคียงข้างข้าได้ข้าล้วนกราบไหว้ทั้งนั้น เจ้ามีความปรารถนาอะไรหรือไม่ได้ยินมาว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆหยวนชิงหลิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเช่นนั้น ข้าหวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาของเขาโรคเรื้อนได้โดยเร็วที่สุด แล้วก็หวังว่าโรงเรียนแพทย์ของข้าจะสามารถเปิดได้โดยเร็วที่สุดด้วยขอให้สามารถหาหมอที่เก่งกาจมาสอนได้โดยเร็ว แต่นางกลับทอดถอนใจอย่างเงียบๆสิ่งที่นางหวังยิ่งไปกว่านั้น ก็คือการได้พบกับครอบครัวของนางสักครั้งต่างหาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ